นี่นะคะ อันนี้ต่อ ep2 เนาะ นี่ก็คืออันดับ1ก็คือพวกของใช้ อันนี้ก็อันดับ2ก็คือกำไล อันดับ3เป็นสกุชี่ลาบูบู ก็คือเสียงดี อันนี้อันดับ4เสียงก็ดี อันนี้อันดับ5สกุชี่ปกติ โอเค อันนี้อันดับ6อันนี้เล่นแล้วปวดมือมากแล้วก็คือแตกง่าย โอเค แค่นี้แหละของที่เรียงตามลำดับนะ 1 2 3 4 5 6 อันดับ1 อันดับ2 อันดับ3 อันดับ4 อันดับ5 อันดับ6 ต่อไปก็เหลือแค่พวกกล่องสุ่มนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตากล่องสุ่มก่อนเนาะ เดี๋ยวจะจัดเป็นกลุ่มก่อน อ่ะ
คนทำคนเดียว
เรียงเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น
แต่เพื่อนหมดเลย
คายเบบี้อ๋อคายเบบี้ อันนี้ก็จะเป็น เบบี้ที V3 ด้วยป่ะ V3 V4 นี่แหละ ถ้ารู้ว่า V3 อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้องหมีเนยหมีวอก อันนี้ก็จะเป็นหุ่นยนต์นะคะ หุ่นยนต์ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ มีแค่ทั้งหมดนี้นะ โอเค นี่ก็คือของทั้งหมดที่เรามีนะคะ อันนี้ก็จะพวกสกุชี่ นี่ก็กำไล อันนี้ก็กล่องสุ่ม อันนี้ก็ของใช้นะคะ กล่องสุ่มเราจะ EP 3 เนาะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน โอเค <coughs> นี่สภาพกล่อง ยับเยิน ไม่ใช้ โน ใช้อยู่ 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 ใช้เก็บของ โอเค ไปต่อ EP 3 กันค่ะ